เทียบให้เห็นชัดๆ เบนซ์รุ่นไหนเหมาะกับคนวัยเกษียณมากที่สุด ถ้าวันนี้คุณอยากจะขับรถเบนซ์ในฝันคันสวย ในช่วงวัยเกษียณผมอยากให้คุณนั้นดูคลิปนี้ นี่คือคลิปที่จะช่วยทำให้คุณนั้น ตัดสินใจได้ถูกต้องและก็มีความสุขกับการใช้รถเบนซ์ e-class ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ที่ผลิตในช่วงปี สองพันเก้า ถึงปี สองพันสิบหก แต่โฉมนี้ก็จะเป็นโฉมสี่ตาหรือว่าโฉมไฟแยกก่อนเฟซลิฟต์ รุ่นยอดนิยมจะมีอยู่ด้วยกันอยู่สองรุ่นนั่นก็คือ e สองห้าศูนย์ cdi คันแรกจะเป็นดีเซล นี่ท่านผู้ชม cdi ก็คือ Common Rail Direct Injection หรือว่า ดีเซลเทอร์โบนั่นเอง ตัวนี้เป็นตัว สองห้าศูนย์ นะ เป็นตัวแรงตัวที่นิยมเล่นกัน แล้วก็ได้ในส่วนของสีเทา ครับสวยงามมาก อีกหนึ่งรุ่นนั่นก็คือ e สองห้าศูนย์ cgi อวังกาศ รุ่นนี้จะเป็นเบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดแปด ลิตร cgi ชาร์จ gasoline injection นั่นก็คือ เบนซินแบบฉีดตรงนั่นเอง ครับ คันนี้ปี สองพันสิบสอง เกียร์คอ เกียร์เจ็ด speed คันนี้จะหล่อกว่าในส่วนของภายใน เพราะว่าได้เกียร์เจ็ด speed หรือว่าเกียร์คอ ครับเดี๋ยวผมจะเห็นภายในนะ เทียบชัดๆเลยภายในเป็นลายไม้ Dark Ash Wood สีดำเงาสวยงามมากแล้วก็เบาะไฟฟ้า memory สามจุด เบาะหนังพรีเมียม สีเทา การตกแต่งภายใน trim จะเป็น ลายไม้แล้วก็โครเมียม แบบนี้มีไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสาร หรือว่าไฟ ambient light นี่ฮะและคันนี้เลขไมล์น้อยมากเพียงแค่ เจ็ดหมื่นเท่านั้นเองนี่ฮะจุดต่างคือเกียร์คอ แล้วก็พวงมาลัยจะมีในส่วนของ Paddle Shift Cruise Control Limit Control เหมือนกันพวงมาลัยปรับไฟฟ้า สี่ทิศทางขึ้นลงเข้าออกเช่นเดียวกัน มันจะต่างกันตรงเกียร์นะ หลังคา เป็นหลังคาแข็งเช่นเดียวกัน มีม่านข้าง เช่นเดียวกัน ทันทายเป็นแบบนี้ จุดต่างจุดหนึ่งก็คือแอร์หลัง อวังกาศจะมีแอร์สามโซนแล้วก็แอร์เสา นี่คือความต่างนะ ล้อแม็ก ก็ต่างกันใช่ไหมชม อันนี้เป็นอวังกาศห้าก้านคู่ เป็นแม็กขอบสิบเจ็ดทั้งคู่ มาเห็นด้านหน้านิดนึง ด้านหน้าจะมีไฟ Daytime Running Light หรือว่าไฟ day ตรง จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ต่างจุดหนึ่งนะ กระจังหน้าโครเมียม ดาวลอยเหมือนกัน ไฟสี่ตาเหมือนกัน คันนี้ได้สีเทา Palladium Silver Metallic Paint สีเทาเข้ม จะต้องดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์ด้วย อ่ะโอเค นี่ครับภายในนี่มีคำว่าอวกาศตรงนี้ อ่ะโอเคฮะ นี่คือ ขุมพลังของเขา เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดแปด ลิตร เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง อี โว แรงม้าก็ สองร้อยสี่ แรงม้า สามร้อยสิบ นิวตันเมตรสำหรับแรงบิด อัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณ สิบถึงสิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้คือโดยเฉลี่ยนะ หน้าตาเป็นแบบนี้ เครื่องยนต์ แรงม้าเท่ากัน นะก็คือ สองร้อยสี่ แรงม้าเช่นเดียวกัน แต่ว่าในส่วนของดีเซลเนี่ย จะมีแรงบิดมากกว่านั่นก็คือ ห้าร้อย นิวตันเมตร อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวดีเซล ลายล้อแม็กไม่เหมือนกันแล้ว เห็นไหมท่านผู้ชม อันนี้ก็คือเป็นแบบ หรูหรา luxury จะเป็น multi-spoke แต่ว่าอวังกาศเนี่ย ตัวเบนซินเนี่ยจะเป็นห้าก้านเห็นไหมฮะห้าก้านคู่ ต่างกันแล้วนะ ต่อมาภายใน ภายในก็จะต่างกัน อันนี้เนี่ยจะเป็นลายไม้เบอร์วอลนัทสีน้ำตาลเข้ม มีม่านข้างเหมือนกันจุดเหมือนนะจุดต่างก็คือ ลายไม้ไม่เหมือนละ เบาะสีเทาเหมือนกัน คันนี้ไม่มีแอร์เสา ไม่มีแอร์ สามโซนเห็นไหม ต่างกันแล้วนะ ไฟสร้างบรรยากาศห้องโดยสารเหมือนกัน อ่ะมาดูด้านหน้า ด้านหน้านี่ชัดเลยนี่ครับ ลายไม้ อันนี้สีน้ำตาล แต่ถ้าเป็นอวกาศมันจะเป็นสีดำใช่ไหมฮะ Dark and Wood เบาะไฟฟ้า memory สามจุดเหมือนกันกระจกปรับพับไฟฟ้าเหมือนกัน นี่ฮะเบาะ สีเทาเหมือนกัน แต่ว่าลายเบาะไม่เหมือนนะ ลายเบาะถ้าเป็นของ Elegant เนี่ยมันจะเป็นแนวตั้งเห็นไหมฮะมันจะหรูกว่าเพราะว่า Elegant เนี่ยมันจะเน้นความหรูหราสง่างาม ส่วนอวังกาศเนี่ยมันจะเน้นความสปอร์ตเบาะมันจะเป็นลายตัดลายขวาง เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมเห็นอีกครั้งหนึ่งนะ มันจะเป็นลายขวาง มันจะไม่มีริ้ว เห็นไหมฮะเนี่ยบอกว่าไม่มีริ้ว เนี่ยมันจะเป็นตรงนี้ แต่ถ้าเป็น Elegant จะเป็นแนวตั้งใช่ไหมฮะเป็นริ้วๆต่างกันนะ เพราะคันนี้เนี่ยคือเน้นสปอร์ต แต่ Elegant เนี่ยมันเน้นความหรูหราสง่างามเน้นความ luxury เน้นความโปร่งโล่งสบาย พวงมาลัยหุ้มหนังเหมือนกัน มี cruise control limit control เหมือนกันแต่ไม่มี paddle shift เห็นไหมฮะเริ่มต่างกันแล้วแล้วก็เกียร์ คันนี้จะเป็นเกียร์ตัวห้า speed เป็นเกียร์จุดหกอยู่ตรงนี้ และตรงนี้จะมีคำว่า Elegant เห็นไหมก็คือรุ่น Elegant นั่นเอง ภายในก็จะเน้นความ หรูหราสง่างามโปร่งโล่งสบาย เดี๋ยวผมจะพาไปดูส่วนของขุมพลัง อ่ะมาดูด้านหน้านิดนึงก่อนที่ดูขุมพลังเห็นไหมฮะไฟตัดหมอก ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไฟตัดหมอกวง วงกลมแต่เมื่อกี้จะเป็นเดตรงใช่ไหม ส่วนไฟใหญ่หน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ไบซีนอนสีโครมเช่นเดียวกัน กระจังหน้าโครเมียมดาวลอยเช่นเดียวกัน เห็นไหมฮะ แล้วก็ในส่วนของ เครื่องยนต์เนี่ย จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ดีเซลเห็นไหมฮะ ตัวนี้รหัสเครื่องยนต์ก็จะเป็น โอ เอ็ม หกห้าหนึ่ง สองจุดสอง ลิตร ดีเซลเทอร์โบเป็นเทอร์โบคู่ด้วยนะ สองร้อยสี่แรงม้าห้าร้อยนิวตันเมตรนะแรงบิดเนี่ย แรงบิดมากกว่า เบนซินเบนซินแรงบิดอยู่ที่สามร้อยสิบ นิวตันเมตรโอ้โห ต่างกันนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบ ต่างกันเยอะมากซึ่ง ในรอบ ในรอบเดินเบาเนี่ยในรอบในรอบต่ำๆเนี่ยดีเซลได้เปรียบฮะเพราะว่าคันนี้เนี่ยแรงบิดมาเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง หนึ่งพันแปดร้อย รอบเท่านั้นเอง นี่ครับหน้าตาก็ประมาณนี้ ในส่วนของการประหยัด หรือว่าอัตราสิ้นเปลืองเนี่ย ดีเซลนี่กินขาด สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลย ค่าเฉลี่ยของเขานี่ประหยัดมาก เบนซินนี่ประมาณสิบสองใช่ไหมฮะที่ผมพูดในเมืองเนี้ยในเมืองนี่บางทีมีเลขตัวเดียวนะท่านผู้ชม บางทีก็มี เจ็ดแปด โลลิตรด้วยนะสำหรับเบนซินเนี่ยผมเคยขับอยู่ ถ้าทางไกลก็ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ มีให้เห็น แต่โดยรวมเอาเฉลี่ยก็แล้วกันอะ เฉลี่ยประมาณ สิบถึงสิบสอง นะแต่ดีเซลเนี่ยมันมันเฉลี่ยประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยถือว่า ประหยัดกว่ามาก ประหยัดกว่ามาก อ่ะเดี๋ยวจะเห็นความสวยงามอีกครั้งหนึ่ง คันนี้ปี สองพันสิบ ดีเซลปี สองพันสิบ ส่วนเบนซินจะปีเป็นปี สองพันสิบสอง ท่านผู้ชมก็ลองดูว่า ท่านผู้ชมชอบแบบไหน สำหรับผมนะ ผมแนะนำถ้าหากว่าคุณ คุณชอบดีเซลเนี่ย ก็ต้องตัดเบนซินทิ้งเลย เลือกดีเซลได้เลย ก็จะเป็น e สองห้าศูนย์ cdi Elegant รุ่นนี้ ตอนนี้ราคาตลาดอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ถึง เจ็ดแสน กลางๆ ราคาตลาดนะในช่วงเดือน พฤษภาคมปี หกแปด อ่ะทีนี้มาดูส่วนของเบนซิน เบนซินก็มีตั้งแต่ราคาประมาณ สี่แสน ถึง ถึง เจ็ดแสน เช่นเดียวกัน ถ้าคันไหนสวยๆเลขไมล์น้อยๆเนี่ย และเป็นเกียร์คอปี สิบสอง เจ็ดสิบสาม เนี่ย ราคาก็ อาจจะมี เจ็ด เจ็ด โผล่ด้วย นี่ท่านผู้ชม เห็นไหมอย่างคันนี้เนี่ย เดี๋ยวจะเห็นอีกคันหนึ่งนะ อันนี้ก็เป็น e สองห้าศูนย์ cgi อวกาศเหมือนกันเห็นไหมท่านผู้ชม แต่ว่าคันนี้เนี่ยมันได้ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี แต่ว่าเป็น เป็นชุดแต่ง เอ เอ็ม จี ที่เป็นเบนซ์ศูนย์ไทยนะ มันหล่อมากๆเลยฮะ แต่ว่าเป็นเบนซินนะ เป็นตัวท็อป นี่ครับ e สองห้าศูนย์ cgi เบนซินนะ เห็นไหมท่อมันเนี่ย ท่อมันจะเป็นท่อวงรี อ่าท่อท่อนี่ครับเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู ออกคู่เลย แล้วก็ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เป็นเม็ดทับทิมเหมือนกัน อ่า เห็นไหมหล่อมาก เดี๋ยวผมจะเห็นภายในนิดนึงนะ คันนี้ภายในจะเป็น ลายไม้ dark Edgewood เห็นไหมล่ะ เหมือนกันกับ คัน e สองห้าศูนย์ cgi เหมือนกันเลย มีม่าน เบาะ หนังสีเทา ลายตัดขวาง อ่า เน้นความสปอร์ต เช่นเดียวกัน มีไฟ ambient light เหมือนกัน แล้วก็มีแอร์สามโซนเหมือนกัน เพราะว่าเป็นตัวอวกาศนี่ฮะ อยู่ตรงนี้ มีที่ชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ มีที่คีบุรีครบหมดเลย เห็นไหม จุดที่ต่าง จุดที่ต่างก็คือ aero part ภายนอก ข้างในเนี่ยเกียร์เจ็ด speed เกียร์คอเหมือนกัน และคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน เท่านั้นเอง นี่ฮะเกียร์คอเหมือนกัน คือต่างเฉพาะ part ภายนอก ภายในนี่เหมือนกันเลย นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมที่ผมจะเห็นคู่กันไหม นี่ก็คือ e สองห้าศูนย์ จี ไอ อวังกาศ ท่อไอเสีย เป็นท่อเดี่ยวเห็นไหมฮะ แต่คันนี้เป็นท่อคู่ แล้วก็กันชนหน้าเนี่ยจะเป็น เอ็ม จี สเกิร์ตไขว้เป็น เอ็ม จี แล้วก็ลายล้อแม็กตัวนี้จะเป็น ห้าก้าน จานเบรกคาลิปเปอร์เบรกเน้น เอ็ม จี ก็จะช่วงล่างก็จะเตี้ยกว่าตัว Elegant ประมาณ สิบห้ามิลลิเมตรก็จะเน้นความสปอร์ต เน้นขับซิ่งเน้นขับสนุกในย่านความเร็วสูง ก็จะต้องเป็นรุ่นนี้ ส่วนตรงนี้ แบต Blue Efficiency ก็เหมือนกันทั้งดีเซลแล้วก็เบนซิน เดี๋ยวผมจะเห็นในส่วนของขุมพลังนิดนึงว่าจะเหมือนกันไหม นี่เห็นไหมท่านผู้ชมเหมือนกันเลย เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง Evo เช่นเดียวกัน สองร้อยสี่แรงม้า แรงบิดก็สามร้อยสิบนิวตันเมตรเช่นเดียวกันอัตราสิ้นเปลืองก็ เฉลี่ยประมาณ สิบถึงสิบสอง กิโลเมตรเช่นเดียวกัน ต่างแค่ aero part ภายนอก ถ้าคุณต้องการความหล่อนะหล่อแบบวัยรุ่น ก็ต้องเป็นตัว เอ็ม จี แบบนี้แต่ถ้าต้องการ ดูดีดูหรูหราแบบผู้ใหญ่ ดูภูมิฐานสุขุม อ่า นะครับสวยงาม ทุกกาลเวลาก็ต้องเป็น ตัวนี้เป็นอวกาศโฉมนี้ ถ้าคุณไม่ชอบเบนซินอ่าคุณก็ต้องดีเซลก็จะเป็นแบบนี้อ่า e สองห้าศูนย์ cdi นั่นเองอ่าสรุปนะครับนี่ก็คือความแตกต่างไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของด้านหน้า ด้านท้ายด้านข้างเครื่องยนต์ภายในก็แตกต่างกันหมด นี่แล้วก็อีกจุดหนึ่งช่วงล่างตัวนี้ที่เน้นนุ่มนวลที่ผมบอกเห็นไหมครับมันจะสูงกว่ามันจะสูงกว่าตัวอวกาศประมาณสิบห้ามิล ก็คือ การขับขี่สำหรับ Elegant เนี่ยเน้นความนุ่มนวลไม่ได้เน้นขับซิ่ง ขับร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยสี่สิบเนี่ยดีมาก ดีเซล อึดถึกทนประหยัดกว่า สิบเจ็ดถึงยี่สิบ เมตรต่อลิตรราคาตลาดก็ ห้าแสน ถึง เจ็ดแสน กว่า เบนซินราคาตลาด สี่แสน ถึง เจ็ดแสน กว่า อยู่ที่ท่านผู้ชมชอบแบบไหนถ้าผมส่วนตัวผมชอบเบนซินนะ โดยส่วนตัวผมชอบเบนซิน เพราะว่าผมไม่ไม่ค่อยชอบดีเซลมันเสียงดังแล้วก็ควันดำ ผมไม่ค่อยใช้รถเยอะผมใช้รถปีหนึ่งประมาณสักหมื่นโล วันหนึ่งประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ โลผมเลือกเป็นเบนซิน แต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมคนไหนที่ใช้รถหนักๆวันหนึ่งเป็นร้อยกิโลเมตรก็หรือว่าปีหนึ่ง สามหมื่น กิโลเมตรขึ้นไปก็แนะนำเป็นดีเซล เนี่ย อ้าวแถมนิดนึง หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแล้วปัญหาล่ะ ระหว่างเบนซินกับดีเซลมันมีอะไรที่ต้องระวังรถมือสอง สิบกว่าปีแล้วอ่าผมก็จะให้คำแนะนำนะจุดที่คุณต้องระวังในส่วนของเบนซินก่อน เบนซินจุดที่ต้องระวังก็คือเฟือง camshaft หรือว่าเฟือง advance กล่อง อี ซี ยู สองตัวนี้ เตรียมเงินไว้เลย ประมาณ หนึ่งแสน บาท กล่อง อี ซี ยู นี่มันซ่อมหลักหมื่นถ้าเปลี่ยนก็ประมาณ สี่ห้าหมื่น ส่วนเฟืองแคมก็ประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทอ่ะกล่อง อี ซี ยู กับเฟืองแคมนะสำหรับเบนซินแล้วก็ท่อน้ำข้างเครื่องฐานกรองน้ำมันเครื่อง โอ้ยจริงก็เยอะเหมือนกันนะ อ้าวเตรียม หนึ่งแสน ก็แล้วกันครับ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทสำหรับเบนซินอ่ะต่อมาเป็นดีเซล ดีเซล โอ เอ็ม หกห้าหนึ่ง จุดที่ต้องระวังก็คือหัวฉีด หัวฉีดสี่หัวเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบ หัวฉีดหัวละ สองหมื่นห้าพัน สี่หัวก็ประมาณ หนึ่งแสน หัวฉีด อี จี อาร์ ดี พี เอฟ ท่อแคตตาลิติกอ่าคุณเตรียมไว้เลยประมาณ แสนห้าพัน ดีเซลเนี่ยเตรียมประมาณ แสนห้าพัน เบนซินก็ประมาณ แสนห้าพัน อ้าวผมให้เตรียมเท่ากันก็แล้วกัน นะเตรียมพอๆกัน นี่ก็คือบทสรุปของ รถ Benz E-Class เทียบความแตกต่างว่ารุ่นไหน ที่จะเหมาะกับคนวัยเกษียณมากที่สุด ถ้าคุณไม่ชอบดีเซลก็ต้อง เบนซินฮะถ้าคุณไม่ชอบเบนซินก็ต้องดีเซลแค่นี้แหละ สรุปง่ายๆงบประมาณก็ ห้าแสน ถึง เจ็ดแสน บาท สำหรับคนไหนที่ชื่นชอบรถเบนซ์ ไม่อยากจะ ขับไปซ่อมไป ไม่อยากเสียกลางทางไม่อยากกินข้าวลิงไม่อยากได้รถย้อมแมว อยากจะขับขี่แบบสบายใจวันนี้ผมก็จะแนะนำ benz VIP นะ benz VIP เนี่ยเป็น เป็นเบนซ์ น้องใหม่นะครับอยู่ย่านรามอินทรา ก็ จุดเด่นของเขาก็คือมี warranty สามปี ฟรีค่าซ่อม สามปีฟรีค่าซ่อมก็หมายความว่าคุณไม่ต้องจ่ายค่าซ่อมอ่ะ เกิดปัญหาเครื่องเสียเกียร์พังช่วงล่างหลวมคุณเอามาเคลม คุณไม่ต้องจ่าย นี่คือสามปีฟรีค่าซ่อมนะไม่ว่าจะเป็นเบนซินหรือดีเซลเลือกได้หมด ส่วนราคาคนที่อยากสอบถามก็สามารถที่จะติดต่อหลังไมค์ได้ benz VIP ขับสามปีฟรีค่าซ่อม การันตีมากที่สุด ในย่านรามอินทรา